รัสเซียเป็นคนมาเตือนจีนว่าอย่าเข้าไปยุ่งเรื่องนี้ เราอย่าออกตัวเยอะเรื่องนี้รัสเซียเป็นคนเตือนจีนขอจีน สิงคโปร์เตือนมาเลเขาไม่เตือนอินโดนะแต่เขาเตือนมาเลและชาติสมาชิก อย่าให้การสนับสนุนเขมร เพราะเป็นเรื่องภายในระหว่างไทยกับเขมร ซึ่งสิงคโปร์เขาพูดอย่างนี้มาเนี่ยมันเป็นบวกเลยนะครับก็เท่ากับว่ายังไงครับเท่ากับว่าสิ่งที่นายฮุนมาเน็ตโทรไปคุยกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเพื่อขอเสียงเขามีนัยยะอยู่เขาต้องการเสียงสมาชิกอาเซียนบีบไทยทางเราเนี่ยก็แจ้งกับจีนว่า ทำไมเขาถึงต้องไปซ้อมรบกันที่เกาะกูด จีนเนี่ยแม่งเอาเรือรบไปอยู่ตรงนั้นเลยและแม่งเป็นการซ้อมรบกระสุนจริง คำตอบแม่งอยู่ตรงนี้ครับ คำตอบคือจริงๆแล้วก่อนหน้าที่ไทยจะมีการเจรจาคุยกับจีนเนี่ยที่จะให้ฮุนเซนต้องถอยหลังไปเนี่ยเรียกว่าถอยนะไม่ใช่ปรับแผนที่ไม่ใช่ปรับกำลังพลหรืออะไรจีนเขมรถอย แต่การที่เขมรถอยครั้งนี้มันมีหลายเหตุผล นะครับมีหลายเหตุผลส่วนจุดอื่นๆที่ยังไม่ถอยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เตรียมกำลังจะถอย ผมฟันธงเลยกำลังจะถอยทั้งหมด แต่คราวนี้มันถอยอย่างมีเชิงนะเพราะวันนี้คู่หูคู่ฮาของฮุนเซนได้ตายหาไปแล้วถามว่าคู่หูคู่ฮาของฮุนเซนทำไมต้องเป็นคู่หูคู่ฮาเพราะไอ้สองคนนี้เป็นคนวางแผนให้ฮุนเซนไปเดินอยู่บนเวทีโลกเดินไปอยู่บนเวทีศาลโลก แล้วฮุนเซนก็ชนะคดีปราสาทพระวิหาร ฮุนเซนได้ปราสาทพระวิหารของไทยไปไม่ได้เพราะฝีมือตัวเองแต่ได้ไปเพราะมีเพื่อนคู่หูคู่ฮาที่สองคนนี้ณปัจจุบันนี้ไปเข้าเฝ้าเง็กเซียนเรียบร้อยแล้ว วันนี้ฮุนเซนเลยนึกคลึ้มจะเอาแบบเดิมมาใช้แต่โลกเปลี่ยนไป นะครับสุดท้ายท้ายที่สุด จีนก็ออกมาสารภาพก็คือเขาก็คุยกันตรงๆอันนี้เป็นแหล่งข่าวเขาเล่ามาว่ารัสเซียเป็นคนมาเตือนจีนว่าอย่าเข้าไปยุ่งเรื่องนี้ เราอย่าออกตัวเยอะเรื่องนี้รัสเซียเป็นคนเตือนจีนขอจีน ซึ่งจีนเคยขอรัสเซียเหมือนกันเรื่องที่ไม่ยุ่งอย่าไปเอากำลังจากเกาหลีเหนือมาถล่มยูเครนเพราะจีนก็เป็นเพื่อนยูเครน จีนเป็นเพื่อนยูเครน จีนเป็นเพื่อนอิสราเอล สิ่งที่จีนเคยขอรัสเซียไปตอนนั้นรัสเซียก็เลยไม่ขอกำลังสนับสนุนจากเกาหลีเหนือซึ่งตอนนั้นเกาหลีเหนือส่งกำลังมาตามคำร้องขอของรัสเซียเพียง500นายเท่านั้น จากนั้นมาพอตายหาเกี้ยงเขาก็ไม่ขอละเพราะเขาบอกว่าขอไปมันคงไม่ส่งมาให้เราแล้วล่ะอะไรประมาณนั้นฉะนั้นรัสเซียก็เลยคุยกับจีนเขาคุยกันครับว่าอย่าไปออกตัวขนาดนั้นสังเกตได้ไหมครับพอหลังจากนั้นมาเรียบร้อยแล้วจีนจะเงียบเลยจีนเงียบเลยเรือเครื่องบิน J10C หรือ J8 เนี่ยจีนก็ไม่ได้ส่งให้เขมรนะฮะเขาไม่ได้ส่งมาให้นะฮะจนกระทั่งมีคนไปปล่อยข่าวลือนะครับคนไปปล่อยข่าวลือว่าจีนจะส่งอะไรฮะ FTG 2000G ส่งให้กับเขมรซึ่งเป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ นะครับจะส่งให้กับเขมรซึ่งไม่ได้จริงก็ไม่ได้ส่ง วันนี้เขมรไม่มีเครื่องบินรบฮะเหลือเครื่องบินฝึกซ้อม J8 อยู่ประมาณ5ลำแล้วก็มิก21เหลืออยู่ลำเดียว ตอนนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องการต่อสู้บนท้องฟ้านี่จบไปแล้ว ข้างล่างนี่ก็จบแล้วหลังจากเจอพวกเราเป็นไงครับเจอกองทัพอากาศเอา รถที่จับเรดาร์เนี่ย2คันตัวล่าสุดเนี่ย นะครับผู้บัญชาการทหารอากาศบอกอ๋อตอนนี้เราเห็นท้องฟ้าเขมรหมดแล้วมันจะส่งอะไรขึ้นมานี่เราเห็นก่อนที่จะอะไรฮะก่อนที่จะเข้ามาในอธิปไตยของไทยก่อนที่จะเข้ามาเขตไทยเราจะเห็นเขาเต็มท้องฟ้าเลยทีเนี้ย คือพูดง่ายๆว่าเราเห็นแผ่นดินเขมรทั้งหมดเพราะจริงๆแผ่นดินเขมรมันก็ไม่ได้กว้าง แต่ตรงนี้จะยกทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาเอาเรื่องนี้ก่อนพอหลังจากจีน นะครับหยุดการให้ความร่วมมือแต่เรือรบที่ไปอยู่ตรงเกาะกูดนั่นจีนมันส่งไปแล้ว แล้วมีการซ้อมรบจริงนะครับมีการจะซ้อมรบกันจริงๆมีการจะใช้กระสุนจริงกันตรงนั้นซึ่งเขาก็ยืนยันว่ามันมีจริงแต่ตอนนี้จีนเปลี่ยนท่าที จีนเปลี่ยนท่าทีนะครับจีนก็เลยว่าให้ไปกำกับดูแลไอ้เขมรอย่าให้มันนอกลู่นอกทาง คือตอนนี้กลายเป็นว่าจีนแทนที่จะไปซ้อมรบกับเขมรตรงแถวแถวเกาะกูดกลายเป็นว่าจีนต้องไปคุมทหารเรือเกาะกูด แล้วก็จะเปลี่ยนแผนการซ้อมรบคือพูดง่ายๆว่าตอนนี้กองทัพเรือเขมรกับกองทัพเรือจีนเขาคุยกันว่าถ้ามึงออกนอกลู่นอกทางกูก็บีบหัวเรือหนีกลับเลยก็จบเลยเหมือนกับที่มึงโดนอินโดนีเซียไล่กลับเหมือนกันแบบใดแบบนั้นนะฉะนั้นตอนนี้ฮุนเซนมันก็เต็มที่ไม่ได้ เวียดนามก็ไม่เอาด้วยจีนเขาก็ไม่เล่นดูเขาก็วางตัวเฉยๆแล้วทีเนี้ยเรือคอเลต05ก็ไม่ได้ส่งมา ฝูงบินก็ไม่มีทีนี้เพื่อนบ้านรอบบ้านยังไม่รอบบ้านนะเอาแค่ข้างบ้านเขมรก็ตายแล้วรัสเซียไม่เล่นด้วย จีนแม่งก็วางตัวเป็นกลางแล้วตอนนี้คือไม่ยุ่งแล้วอะไรก็ว่าของมึงไปแต่มึงอย่าไปยิงเขานะ ในส่วนของกองทัพเรือของจีนก็กำชับว่าอย่ายิงนะมึงจะซ้อมมึงก็ซ้อมไปกูจะซ้อมกับมึงด้วยแต่ถ้ามึงเกเรออกนอกลู่นอกทางกูหันหัวเรือกลับเลยไม่เกี่ยวกับกูแล้วกูไปแล้ว ทีนี้มึงจะโดนกองทัพเรือยิงสวนสนามเลยทีนี้แต่ทีนี้ พอมาถึงไอ้จุดที่มันถอนกำลังออกไปจากไอ้ต้นแต่หลังอยู่ตอนนี้อยู่ในแนวหลังต้นไอ้ต้นสัตยาบันหรือที่เขาเรียกว่ากันต้นตีนเป็ดเนี่ย มันมีเหตุผลอยู่ตรงนี้ครับนอกจากจีนนี่นะฮะจะไม่ให้ความร่วมมือผมใช้คำว่าไม่ให้ความร่วมมือนะฮะ เราเคยเห็นข่าวไหม เมื่อ2 วันที่ผ่านมานายฮุนมาเน็ตโทรไปหาเลยครับโทรไปหา ประธานนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเพราะมันรู้ว่ามาเลเซียกับเราเนี่ยเห็นว่ามีปัญหากันอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบทสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียไปพูดถึงเรื่อง3จังหวัดชายแดนใต้ไอ้เฮียฮุนมาเน็ตมันก็รีบยัดยกสูงคุยกันเลยพอคุยจบเสร็จเรียบร้อยคุณอย่าลืมนะครับมาเลเซียมันก็มีเพื่อน มาเลเซียคุณระดับรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ทะเลาะกันนะระดับรัฐบาลเขาจะคุยกันไม่เข้าใจเขาก็จะเหมือนกับรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเขมรที่เขาคุยกันอีท่าไหนไม่รู้อะคุยไปคุยมาเขมรแม่งเข้ามาอยู่กับเราเลยทีเนี้ยแต่ของมาเลเซียนะครับมาเลเซียเขาก็โทรคุยกับอินโดนีเซียสิงคโปร์เขาก็คุยกัน ขอบคุณสิงคโปร์นะ วันนี้ต้องขอบคุณสิงคโปร์เขาด้วยนะวันนี้สิงคโปร์เท่าที่ผมรู้จากแหล่งข่าวผมนะสิงคโปร์ เตือนมาเลเซียสิงคโปร์เตือนมาเลเขาไม่เตือนอินโดนะแต่เขาเตือนมาเลและชาติสมาชิก อย่าให้การสนับสนุนเขมร เพราะเป็นเรื่องภายในระหว่างไทยกับเขมร ซึ่งสิงคโปร์เขาพูดอย่างนี้มาเนี่ยมันเป็นบวกเลยนะครับก็เท่ากับว่ายังไงครับเท่ากับว่าสิ่งที่นายฮุนมาเน็ตโทรไปคุยกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเพื่อขอเสียงเขามีนัยยะอยู่เขาต้องการเสียงสมาชิกอาเซียนบีบไทยฮะเพราะเขาเดินเกมไปที่ศาลโลกซึ่งเขาไม่มีเหี้ยอะไรเลยและเขาวิ่งมาที่ UN พอวิ่งมาที่ UN เสร็จถามว่า UN ทำอะไรได้มั้ง UN ทำอะไรเราไม่ได้แต่เขาต้องการแค่มตินะครับมติคณะมนตรีความมั่นคง เขาต้องการเพียงมติของคณะมนตรีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเองเพื่อจะบีบเราให้เราต้องทำอ่ะเพราะเขมรมันรู้ว่าเราแพ้ UN ไง UN ให้ยกเลิกนะครับกฎบัตรข้อที่12ข้อที่14ว่าด้วยเรื่องการให้สัญชาติไทยก็ไปยอมรับไทยก็ไปยกเลิกให้ UN ต้องการให้ไทยเปิดกว้างในการรักษาพยาบาลไอ้พวกที่อพยพพวกลี้ภัยไทยก็ทำให้ จนกระทั่งนายกรัฐมนตรีของเราได้ตำแหน่งใน UN นะคุณคิดดูดิ เพียงแค่ต้องการตำแหน่งหรือไงกูไม่ทราบแต่เรายอม UN หมดนี่คือจุดอ่อนของประเทศไทยที่มีผู้บริหารประเทศหรือคณะผู้บริหารประเทศที่แม่งอ่อนดอย ปวกเปียก เต่าแม่งไอ้เหี้ยว่าเดินช้าแล้วนี่แม่งเราเดินเนี่ยเต่าไล่กัดขาเราเลยมันเป็นอย่างนั้น แล้วสิงคโปร์บอกอย่าไปยุ่ง นะครับอย่าไปยุ่งเด็ดขาด มันเป็นเรื่องภายในแสดงว่าเสียงบนเวทีอาเซียนนายฮุนมาเน็ตเจ๊งกระบงหมด จบครับไม่มีใครยุ่งเลย นะครับชาติสมาชิกอาเซียนเกือบ10ชาติไม่มีจีนก็ไม่ใครใครก็ไม่ตอนนี้เวทีอาเซียนนายฮุนมาเน็ตได้เชือดคอตัวเองตายกลางเวทีอาเซียนเรียบร้อยแล้วไม่มีใครสนับสนุนแล้วนะครับคือพูดง่ายๆว่าไม่มีใครอยากยุ่งซึ่งตอนนั้นอินโดนีเซียหรือมาเลเซียนี่แหละพยายามอินโดนีเซียจะพยายามเข้ามาเป็นคนกลาง แต่ว่าปรากฏว่าวันนี้ไม่มีใครยุ่งแล้วจบนายฮุนมาเน็ตฆ่าตัวตายนะครับเป็นการแสดงสดฆ่าตัวตายคาเวทีอาเซียน ขอบคุณสิงคโปร์ ขอบคุณ และขอบคุณจีนขอบคุณรัสเซียที่ช่วยกันเตือนสติว่านี่เป็นเรื่องภายใน และที่สำคัญ กองทัพบก ที่สำคัญกองทัพบกได้นำเรื่องราวต่างๆนะครับทั้งทำใดทั้งแผ่นดีวีทั้งแผนที่รูปภาพประกอบ ตั้งแต่นายฮุนเซนก่อเรื่องขึ้นมา ตั้งแต่นายฮุนเซนก่อเรื่องขึ้นมาทำทั้งหมด11ชุด11ชาติแล้วให้ส่งทูตทหารไป เราส่งเข้าไปเนี่ย11ชาติให้ทูตทหารทูตประจำอาเซียน ส่งเข้าไปทุกชาติให้เขาเห็นหลักฐานว่าวันนี้ผมเชื่อว่าผู้นำแต่ละชาติคงได้เห็นหลักฐานกันหมดแล้ว และเรื่องนี้รัฐบาลก็ไม่ได้ทำนะ รัฐบาลไม่ได้รู้เรื่องหาอะไรเลยนะทหารแม่งจัดการหมดเลยกองทัพบกจัดการหมดนี่คืออำนาจมันอยู่ในมือทหารทุกอย่างมันก็ลื่นไหลทุกอย่างก็คล่องนี่ถ้าเกิดวันนี้ผู้บัญชาการทหารบกแม่ทัพภาคที่1ผู้บัญชาการทหารสูงสุดถ้ายังนั่งนิ่งๆนั่งเฉยๆแล้วก็รอความหวังรัฐบาลกูว่าไม่ใช่200เมตรครับแม่งเข้ามาเนี่ย2 กิโลเนี่ยกูว่าเห็นเห็นเลย กูว่าเห็นเห็นเลย2 กิโลเนี่ยขอบคุณนะครับท่านผู้บัญชาการทหารบกขอบคุณท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดและขอบคุณท่านแม่ทัพภาคที่2รวมถึง พี่น้องทหารหารขอบคุณมากที่ท่านเป็นทหารของพระราชา ปกปักรักษาแผ่นดินของพระราชาเอาไว้นะครับใครจะขายชาติขายแผ่นดินใครจะทำงานไม่ทำงานใครจะเป็นช่างแม่งทหารต้องอยู่กับพระราชาทหารต้องอยู่กับประชาชนเท่านั้นเองผมเคยพูดใช่ไหมว่านายฮุนมาเน็ตเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีปัญหา ถ้านายฮุนเซนต้องตายไป ฮุนมาเน็ตอยู่ไม่ได้ธุรกิจครอบครัวในมณฑลเขมรที่เป็นครอบครัวตระกูลฮุนพี่ต้นส้ม ตายหาหมดเจ๊งหมดฮะโดนยึดหมด ผมบอกแล้วไง คุณซื้อใจด้วยยศสมเด็จมันไม่สำเร็จมรรคผล สิ่งที่ลูกคุณไปทำกับลูกของเขาเอาไว้ คุณจำเอาไว้ให้ดีนะสิ่งที่ลูกคุณนะฮุนเซนไปทำกับลูกเพื่อนคุณเอาไว้ คุณไปตบหน้าแหกอกเขาเนี่ยที่คุณไปแหกอกลูกชายนายเตียบันเอาไว้นั่นแหละ มันเป็นแค้นที่ไม่ลืมนะครับเขารอวันแก้ และที่สำคัญผมเคยบอกแล้วไงว่าถ้าเกิดสักวันหนึ่งมันเกิดมีการงุบงิบระหว่างเตียบัน กับสมรังสี ตระกูลฮุนตายหาทันทีเลยนะครับแล้วทุกวันนี้ก็ใช่อย่างนั้นวันนี้ฮุนเซนก็รู้ ฮุนเซนก็รู้ว่าวันนี้เนี่ยกูซื้อใจลำบากแล้วกูไม่รู้จะยอบกูไม่รู้จะมอบยศอะไรให้อีกแล้วเหนือสมเด็จขึ้นไปก็คงจะเป็นฮ่องเต้แล้วล่ะไอ้เหี้ยถ้ากูจะเสมอก็กูจะให้ไอ้เตียบันเป็นฮ่องเต้งั้นกูขอเป็นก่อนได้ไหมล่ะใช่ไหมพอเป็นก่อนแล้วมึงคิดว่าเตียบันจะยอมเป็นนะเตียบันจะยอมให้มึงขึ้นก่อนไหมล่ะพอมึงขึ้นเสร็จมึงก็เรียบร้อยเลยทีนี้จริงไหมฉะนั้นความขัดแย้ง ที่ออกอาการตอนนี้เลยนะครับที่ออกอาการตอนนี้เลยคือเรื่องของการที่เอากำลังมาเสริม เรื่องของการที่นายฮุนเซนไปดึงกำลังของเตียบัน เอามาเสริมตามแนวชายแดนซึ่งเตียบันมันก็ระแวงฮุนเซนอยู่แล้ว คุณต้องอย่าลืมนะครับกองทัพเขมรเนี่ยมันปกครองกันเป็นสองกองพลนะ ผมเรียกเป็นกองพลก็แล้วกองพลแรกก็เป็นกองพลเป็นทหารหน่วยของอะไรฮะตระกูลฮุนอีกหน่วยหนึ่งก็เป็นของที่ขึ้นอยู่ในกำมือของเตียบันเขาก็มีของกลุ่มเขานะ แล้วกลุ่มของเตียบันนี่แม่งไอ้เหี้ยเขมรแดงทั้งนั้นเลย ลูกหลานเขมรแดงไปได้ดิบได้ดีอยู่ในฝั่งของเตียบันทั้งนั้นเลยทั้งที่เตียบันก็เคยโดนเขมรแดงไล่ฆ่าแต่เตียบันมันเป็นคนไทยเก่ามาก่อนไงมันก็รู้เหลี่ยมใช่ไหมฮะแม้ถ้าไม่รู้เหลี่ยมเป็นไงฮะ ไม่รู้เหลี่ยมนี่ตายหาเลยเตียบันนะ สังวานหินกิ้งกูก็เป็นไงถูกฆ่าไปแล้วแต่วันนี้สังวานหินกิ้งกูเปลี่ยนชื่อเป็นยอดมนุษย์พลเอกเตียบันจักกะหลั่นแก่นแก่นไรเหี้ยจริงไหมครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังได้ยศสมเด็จอีก นะครับยังได้ยศสมเด็จอีกเรียบร้อยเลยขาดอยู่อย่างเดียวตอนนี้คืออัครมหาเสนาบดีปิดปีปิดเท่านั้นเองถ้าเตียบันได้เป็นอัครมหาเสนาบดีปิดปิดปิดสบายเลยทีนี้ก็เรียกฮุนเซนว่าสวัสดีเพื่อน ฮุนเซนกลัวครับ เตียบันก็โกรธเสือกไปเอากำลังทหารเขาออกมา แล้วยิ่งสำคัญที่สุดการดึงทหารออกจากกลุ่มเตียบันไปคุณคิดว่าการที่เขาจะส่งคืนเนี่ยมันจะง่ายไหมล่ะ มันไม่ง่ายนะครับเอามาแล้วก็เอามาเลยนะ ทั้งคนมันจ้องกันอยู่มันก็ระแวงกันไง จริงไหมครับฉะนั้นตอนนี้มันถึงมีข่าวลือหนาหูว่าภายในเขมรเองตอนนี้ชักจะงอนแง่นแล้ว ชักจะงอนแง่นฉะนั้นวิธีการเดียวที่ตระกูลฮุนจะรอดนะฮะคืออะไรรู้ไหมครับ วิธีการเดียวที่ตระกูลฮุนจะรอดคือเล่นเกมคลั่งชาติเล่นเกมชาตินิยมคือพาไปศาลโลกสถานเดียว ไปศาลโลกสถานเดียวนั่นแหละตรงศาลโลกเขาจะซื้อเวลาได้เยอะเลย เขาจะซื้อเวลาได้เยอะเขาจะไปเท้าความสัมพันธ์ทำไมตรีกับฝรั่งเศสให้แน่นแฟ้นมากขึ้น คือยุทธวิธีของนายฮุนเซนการรักษาเก้าอี้ครอบครัวตัวเองเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มของเตียบันเนี่ยเข้ามายึดอำนาจเนี่ยก็คือการเข้าไปหาฝรั่งเศสพูดง่ายๆว่าทำไมไม่เข้าไปหาจีน จริงไหมครับทำไมนายฮุนเซนไม่เข้าไปหาจีนก็จีนวางมือแล้ว จีนอยู่ใกล้กับเขมรแต่หาแต่ทำไมนายฮุนเซนถึงต้องวิ่งไปที่ฝรั่งเศสก็เพราะเขาต้องการไปเชื่อมความสัมพันธ์ทำไมเขาต้องการไปฟ้องฝรั่งเศสว่า ไม่ใช่คนไทยนะแต่เขากำลังฟ้องว่าภายในประเทศเขามีกลุ่มก้อนอย่างนี้ความจริงแล้วถ้านายฮุนเซนเป็นเด็กดีไม่ดื้อเวียดนาม จีนสองชาตินี้ช่วยกันสบายเลยเพราะอยู่ใกล้ที่สุดน้ำไฟไม่อาจดับไฟใกล้ได้ฉะนั้นนายฮุนเซนก็บอกไงงั้นกูก็ตัดไฟแต่ต้นลมเลยกูรีบชิงไปฝรั่งเศสก่อนเลยกูต้องวิ่งไปที่ศาลโลกที่กรุงเฮกแล้วก็ไปเชื่อมความสัมพันธ์ไปกระชับกันใหม่อีกทีนึงเห็นไหมครับนายฮุนเซนไม่เข้าจีนเลย แต่จะไปศาลโลกอย่างเดียวไปซื้อเวลาไปสร้างชาตินิยมที่นู่นเขาต้องการหลอกคนเขมรทั้งหมดว่ากูนั้นได้สู้สุดฤทธิ์สุดเดชแล้ว แต่กูแพ้เสียงกูแพ้ไทยเพราะไทยมันขี้โกง เขาจะสร้างประเด็นนี้ขึ้นมา ฮุนเซนจะสร้างประเด็นนี้ขึ้นมาหลอกคนเขมรสร้างความเกลียดชังให้กับคนไทย ให้คนเขมรเกลียดชังไทยแต่สุดท้ายคนเขมรก็เกลียดได้ไม่นานเพราะอะไรเพราะพวกเราเป็นไงต้องรวมตัวกันมาขอทานต่อที่ประเทศไทยไปเกลียดคนไทยนานไม่ได้ขนาดไม่ได้กินมาม่าวันนี้ทั้งวันยังหงุดหงิดเดินชนต้นกล้วยตายหาไปไม่รู้กี่คนแล้วแบบเนี้ย จริงไหมครับฉะนั้นเป็นยังไงฮะ ฉะนั้นการที่นายฮุนเซนต้องเล่นบทนี้แล้วต้องลากไทยขึ้นไปเวทีโลก เป็นการทำให้โลกรู้ว่าไทยกำลังรังแกเขมรและเป็นการเสริมสร้างอิทธิพลตัวเองบนเวทีอาเซียนแล้วก็นายฮุนเซนก็จะวิ่งไปที่เวทีฝรั่งเศส สองพ่อลูกแบ่งหน้าที่กันไปทำเหมือนตอนกู้ตังกันไม่มีผิด พ่อก็วิ่งไปจีนวิ่งไปซาอุวิ่งไปดูไบลูกก็วิ่งไปเวียดนามสุดท้ายกลับมามือเปล่าวันนี้เกมการเมืองของฮุนเซนมันจบหมดแล้วทุกคนเขาอ่านเกมนี้ขาดกันหมดแล้ว สบายใจได้นะฮุนเซนนะ วันนี้ทุกคนเขารู้หมดแล้ว นะครับยิ่งสิงคโปร์นี่แม่งยิ่งตัวประกาศเยอะสุดสิงคโปร์นี่เกลียดเขมรชิบหายเลยนะผมบอกให้เขาไม่ต่อวีซ่าให้เขมรเลยแล้วสิ่งนี้นับจากวันนี้สิ่งที่กองทัพจะต้องทำคือหนึ่งแม่ทัพภาคที่สองได้พูดแล้วว่าขณะนี้กำลังจับตาเรื่องของการนำเข้าเชื้อเพลิง ไปที่เขมร เขากำลังจับตาดูอยู่และเรื่องการตัดไฟนั้นเรื่องนี้แม่ทัพภาคที่สองยืนยันว่าได้ทำแน่นอนจะทำแน่นอนและไม่มีการยุติเรื่องนี้ไม่มีการถอดแผนการตัดไฟเขมรออกจากแผนปฏิบัติการ นะครับก็เตรียมตัวครับเขมรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับตรงศรีหนุวิว จะตัดด้วยหรือไม่เพราะตรงพื้นที่ศรีหนุวิวเป็นการอะไรเป็นเขตอิทธิพลของตระกูลเตียบัน ตรงนั้นสแกมเมอร์ ตรงนั้นคอลเซ็นเตอร์อยู่ตรงนู้นเลย ถ้าเกิดสมมติทหารไม่ถนัดที่จะทำก็ส่งรังสิมันต์โรมไปทำก็ได้ ขานั้นเขาถนัดเลย แต่ในส่วนปอยเปตเรียบร้อยครับ แม่ทัพภาคที่ 2 ยืนยันกันวันนี้ว่า แผนการตัดกระแสไฟ ตัดแน่ ปอยเปตนี่ตัดแน่ และอีกเรื่องหนึ่งคือการระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ต แม่ทัพภาคที่ 2 ยังบอกว่ายังไม่มีการคิดถึงเรื่องนี้ ยังปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปอยู่ ยังไม่ตัด แต่ไฟตัดแน่ และตอนนี้นอกจากจะตัดไฟ กองทัพภาคที่ 2 กำลังดูเรื่องของการส่งเคลื่อนย้ายเชื้อเพลิงเข้าไปเขมร และผมเชื่อว่าน่าจะมีการระงับการส่งเชื้อเพลิงไปที่เขมรเร็วๆนี้ ถ้านายฮุนเซนยังไม่เลิกคลั่งโซเชียล แน่จริงฮุนเซนมึงลาออกจากประธานวุฒิสมาชิกสิ แล้วลงมาเล่นโซเชียลเต็มตัวที่ แล้วดูว่า FC มึงกับ FC กูใครจะเยอะกว่ากัน แต่กูเชื่อว่า FC กูเนี่ย 120,000 คนเนี่ยนะครับ เท่ากับเขมรเนี่ยประมาณ 22 ล้านคน เพราะความฉลาดของคนไทยมันเยอะอยู่แล้ว ไม่เคยกลัวเลย แล้วคนไง แล้วคนอย่างกูไม่บล็อกไอ้นี่ด้วยนะ ไม่บล็อก IP ด้วยนะ กูเปิดกว้าง กูอยากจะให้คนเขมรมาดูกู <laughs> มันจะได้ฉลาดไง ไอ้เหี้ยแม่งก็นั่งโง่อยู่อย่างเงี้ย ตอนแรกก็นั่งอยู่หน้ากำแพง นั่งส่องแต่กำแพงเนี่ย ดูกำแพงเนี่ย ตอนหลังแม่งเป็นไง แม่งปีนรั้วไปอยู่หลังกำแพงเลย ทีนี้มองอะไรไม่เห็นแล้ว จบเลยเขมรโง่บัดซบเลย
นี่แหละครับท่านผู้ชม เขมรมีผวาแน่นอนครับท่านผู้ชม หลังจากที่รัสเซียออกมาเตือนจีนนะครับ ห้ามยุ่งกับไทยกับกัมพูชานะ เรื่องนี้ไทยจัดการเองนะ ทางพี่ใหญ่อย่างรัสเซียออกมาเตือนจีนโดยเฉพาะนะท่านผู้ชม โอ้โห งานนี้เขมรมีผวาแน่นอนท่านผู้ชมนะ เขมรซวยแล้วนะ เจอรัสเซียเข้าไปแล้วนะครับ